53เป็นความหมาย ของสัญชาตญาณแห่งการเติบโตถึงที่สุด เต็มขนาด ในบรรดาสัญชาตญาณนั้นนะ มันมีจุดที่รู้ได้เองว่า พอหรือหยุด ถ้าไม่พอหรือไม่หยุดมันก็โตเรื่อยจน สุนัขโตเท่าควายคนโตเท่าช้างถ้ามันไม่หยุดที่จุดใดจุดหนึ่งว่าพอนะ สัญชาตญาณมันมีความรู้ของมันเองว่าจุด โตเต็มที่นะคือเท่านี้เท่านี้ นั่นสุนัขก็โตเท่านี้แมวก็โตเท่านี้คนก็โตเท่านี้ช้างก็โตเท่านั้น แต่ช้างโตไม่หยุดก็เท่าภูเขาแล้วมันก็ไม่ไหว สัญชาตญาณในการเติบโตเต็มขนาดนะ มันเป็นไปด้วยความหมายของอตัมมยตา เป็นความหมายของสัญชาตญาณอันนั้น รู้ว่าเท่านี้พอเท่านี้พอดี เอาหรือแม้แต่ว่าจะทำงานจะกินอาหารนี่มันก็มีสัญชาตญาณแห่งการรู้เท่านี้พอดีกินอาหารเท่านี้พอดี ถ้าไม่มีมันกินจนท้องแตก มันจะเป็น ความหมายของสัญชาตญาณที่ทำให้รู้ว่าเท่าไรพอดี เท่าไรเป็นมาตรฐานสูงสุดไม่ต้องไปมากกว่านั้น นี่ต้นไม้มันก็โตเท่านี้ ถ้ามันขืนไม่หยุดมันก็ถึงฟ้าถึงอะไรก็ไม่รู้ มันมีจุดที่ว่าพอดีเท่านี้พอดีเท่านี้พอดี อตัมมยตานี่ เป็นความหมายของความรู้ที่ทำให้รู้ว่าเท่านี้พอเท่านี้พอ มันจึงไม่เกินไม่เกิน มันจะละละละมามันก็ไม่ไปจนเกินเกินเกินมันก็จะไปอยู่ที่พอดีพอดี